ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับพุทธนะครับ จากช่อง Easy Gaming กันอีกแล้วนะครับทุกคนก็วันนี้ก็มาอยู่กับเซิร์ฟเวอร์อเมริกานะครับ ในเกม One Punch Man The Strongest นะครับ ก็ผมจะพาทุกคนมาดูศึกดวลข้ามเซิร์ฟนะครับในเซิร์ฟเวอร์อเมริกากันนะครับทุกคนเซิร์ฟเวอร์อเมริกานะเพราะว่าตอนนี้ meta ก็ยังเป็น meta SSR บวกนะครับ ตอนนี้เพิ่งถึงเกริวกันชุบนะครับ ตัวใหม่ล่าสุดนะที่ผมได้สุ่มมานะครับ นี่ ก็ เป็นเกริวกันชุบนะครับ ก็มี SSR บวกแค่ตัวเดียวนี่แหละ เพราะว่าเพิ่งเล่นนะครับ ทุกคนก็ได้เกริวมานะ ใครที่ดูคลิปก็น่าจะรู้นะครับว่า 10 ใบสุดท้ายก็ได้มันมานะครับ ทุกคนก็เดี๋ยวก่อนที่จะไปดูศึกดวลฮีโร่เอ้ยศึกดวลฮีโร่อะไรล่ะศึกดวลข้ามเซิร์ฟนะครับ เดี๋ยวผมมาอัปเดตกิจกรรมใหม่ที่เพิ่งเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์อเมริกากันนะครับ นั่นก็คือเหมือนจะเป็น กิจกรรมขุดหาสมบัติอะไรสักอย่างนะครับ ทุกคนก็อันนี้เหมือนเซิร์ฟเวอร์ไทยเราก็เอามาหลายครั้งแล้วนะสำหรับ อันนี้นะครับ ทุกคนก็มันจะให้เราหาตั๋วนะครับเนี่ยมันมีตั๋วฟ้าตั๋วม่วงตั๋วส้มนะครับ แล้วก็มาแบบ ค้นเขาเรียกมาอะไรอะมาไซส์ตรงนี้นะครับทุกคนแล้วก็มันจะตั๋วม่วงก็จะได้ของที่ไม่ค่อยดีนะเนี่ยมันมีระดับ B แล้วก็ระดับ E แล้วก็ระดับ S นะครับทุกคนก็ มันจะได้ของแตกต่างกันไปนะครับ ซึ่ง มันจะมีกิจตรงนี้นะเพื่อให้แลกนะเนี่ย300ก็จะแลกตรงนี้ได้นะครับทุกคนนะมันมีอันนี้แผ่นเวล5นะ แล้วก็มีตรา ไอ้มังกรนะครับทุกคนก็50อันนะครับ แล้วก็อันนี้ก็ดีนะอันนี้ของทองนะครับทุกคน10กล่องนะ90นะ อันนี้ก็ดีมากๆนะ แล้วก็ตรงนี้ก็มีเวล6นะครับ แล้วก็มีไอ้การ์ด buff นะครับทุกคนมี skill rune ด้วยนะ ตรงนี้ก็แนะนำเอ้ยอันนี้ ไม่รู้ว่าใครที่เล่นเซิร์ฟเวอร์เมกาอยู่หรือเปล่านะ ใครเล่นอยู่ก็แนะนำนะครับ ทุกคน มาทำกิจกรรมอันนี้ได้นะ หรือว่าใครที่จะมาเล่นนะครับ ทุกคนแล้วก็ วิธีได้ตั๋วนะครับ ก็คือการเล่น มันมี login นะเนี่ย login ก็ได้นะครับเนี่ยวันแรกได้ตั๋วฟ้าวัน2ได้ตั๋วม่วงวัน3ได้ตั๋วทองนะตั๋วส้มนะ แล้วก็ตั๋วฟ้าตั๋วม่วงตั๋วส้มตั๋วส้มนะครับทุกคนอันนี้นะ แล้วก็ตรงนี้ก็น่าจะ เหมือนเราจะ กดค้นเอ้ยกดได้รับของไปเรื่อยๆมั้งอันนี้แล้วเราจะได้ของนะ แล้วก็มีเล่นตรงนี้ด้วยนะครับทุกคนนี่ตรงนี้นะมินิเกมตรงนี้นะ ผมก็กดไปครบเป็นที่เรียบร้อยนะ แล้วก็กดเพชรอัดไปเลยนะให้ครบนะครับทุกคนเล่นให้ได้แบบ ให้ไกลที่สุดนะทุกคนแล้วก็โซนิกเนี่ยผมเล่นจนไอ้นี่ฮะทุกคนเล่นจนแบบผ่านทั้งหมดอ่ะ คือแบบผ่านจนมันไม่มีด่านให้ผมเล่นอ่ะ <laughs> ก็โคตรจะตึงเลยนะครับทุกคนอ่ะ มาดูอันดับพลังนะครับตอนนี้ผมก็อยู่อันดับที่2นะครับทุกคนพลังอยู่ที่ 3,480,000 นะครับทุกคนมันแทบจะขึ้นอันดับ1ได้นะครับถ้ามีโกนะตอนนี้คือโกหมดนะครับถ้ามีโกผมน่าจะขึ้นอันดับ1ได้นะครับทุกคนไอดีเกือบสายฟรีนะครับจริงๆมันจะเป็นไอดีสายฟรีอยู่แล้วแหละถ้าผมไม่แบบดื้ออยากได้โกฮิสึนะผมก็เลยกดโกฮิสึไปนะครับแต่ตอนนี้ยังไม่ได้เลยนะกด support แล้วนะทุกคน เกือบได้แล้วนะ เกือบได้โกฮิสึร่างแรกนะมันเป็นโกฮิสึร่างแรกนะครับทุกคนก็เกือบขึ้นอันดับที่1แล้วนะครับก็ห่างกันประมาณ 30,000 40,000 43,000 43,000 42,300 ประมาณนี้นะครับทุกคนก็อีกนิดนึงนะตัวคนนี้ก็เป็นตัวบั๊กเลยนะครับทุกคนเนี่ย ตัว SR บวกครบเลยนะสำหรับ มันครบในเซิร์ฟเวอร์ผมนะครับเพราะว่าเซิร์ฟเวอร์ผมตอนเข้ามาก็จะเป็นกระบองเหล็กนะครับทุกคนกระบองเหล็กแล้วก็คิงเข้าวงล้อแล้วก็เดือนต่อมาก็เป็นเกริวแล้วก็ ต่อไปก็เป็นด้วงเอ้ยด้วงก่อนดีด้วงแล้วค่อยกระบองเหล็กนะแล้วก็มาคิงวงล้อแล้วก็ ไอเกริวกระชุบนะครับทุกคน อันไอผ่านด่านนะครับอยู่อันดับที่2นะครับตัวละครสุดแกร่งอยู่อันดับที่3นะครับทุกคนเป็นโจซีนะครับกิวก็แน่นอนนะอยู่อันดับที่1นะครับทุกคนอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับคู่แรกกันเลยนะครับทุกคนไปกันเลยนะ มาทุกคนก็เข้ามาในการต่อสู้กันแล้วนะครับทุกคนขอเปิดแอนิเมชันเพื่อความหล่อเท่นะด้วงอสุล่าคาบูโตะของฝั่งสีแดงได้เปิดก่อนนะครับทุกคนต่อยไป2,100,000 damage นะอุ้ยยังถึกอยู่เอ้ยมันไม่ได้ถึกนะแต่มันมีโล่เอ้ยมันมีลูกน้องนะครับของโบลอสนะเกลิวกระชุบ ulti มา5ล้านนะครับตะกี้อาวุธ3ดาวด้วยนะครับทุกคนกาโลเคกหัวขึ้นกลับมานะแล้วก็ด้วงอาซูล่าบูโตต่อยเกลิวกระชุบไป2,200,000 damage นะครับทุกคนแล้วก็โบลอสยิงปืนใหญ่สูญสลายปรบ2,300,000 damage นะครับติดโล่ไป5ตัวแล้วนะสำหรับฝั่งสีแดงนะเกวินไล่โจมตีไปนะครับทุกคนแล้วก็กาโลเคกหัวคืนกลับมานะครับอาซูล่าคาบูโตะก็ต่อยไปอีกรอบหนึ่งติดกระดูกหักสีทองด้วยต่อยไป2,100,000 damage นะอาวุธ3ดาวนะแล้วก็จักรพรรดิเด็ก ซิบะบอมไปนั้น2ล้าน damage นะครับทุกคนเพราะว่าติดโล่กันหมดนะมีแค่ด้วงตัวเดียวนะที่ไม่ติดโล่นะกาโลเคกหัวคืนกลับมานะไม่ติด กระดูกหักนะเพราะว่าจักรพรรดิเด็กมีกันนะแล้วก็เกวิน ulti ไป stun 3สยองขวัญนะครับทุกคนแล้วก็เป็นกระบองเหล็กของฝั่งสีฟ้าได้หมุน แต่โล่หายโล่หายกระบองเหล็ก อะไรนะลมปาดทัตซึมากิจำได้แค่ชื่อนี้นะแล้วก็ปัดปัดปาดไปติดโล่ไปหมดแล้วนะครับทุกคนชื่อมันจำไม่ได้แล้วนะผมเรียกลมปาดทัตซึมากิไปก่อนละกันหมุนมาอันนี้ part แรกนะถ้านอนตายมาแล้วก็มาปั่นแค่รอบเดียวนะกระบองเหล็กอาวุธ3ดาวเหมือนกันนะครับหมุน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 ไป4,900,000 damage นะแล้วก็โอ้โหลูกน้องของโบลอสระเบิดมานะกระบองเหล็กถึงกับนอนเท้งเต้งเลยนะครับทุกคน แล้วก็เป็นเกเรียวกันชุบก็ ulti ไปก็เป็นแค่อาวุธ2ดาวนะครับทุกคนกาโร่ของฝั่งสีแดงได้ ulti ติดกระหน่ำสีแดงจะแรงขึ้นมากแค่ไหนนะปล่อยหมัดจากกาโร่ ปา7 1,700,000 damage นะครับทุกคนแล้วก็ฟินิกแมนก็ตีธรรมดามานะแต่เขายังมีลูกน้องกันอยู่นะครับทุกคนแล้วก็ดวงติด stun ไป turn นี้ไม่ได้ออก ulti นะเกเรลกระชุบก็ ulti ว่า7,600,000 damage นอนเทงติ้งไป1 2 3 4 ตัวแล้วนะครับทุกคนเหลือแค่ฟินิกแมนที่ยังนอนเทงเติ้งอยู่และโบลอสปืนใหญ่สู่สลาย ulti ไป3,800,000 damage สะท้อนไปจังหวะนี้จะเท่าไหร่โบะโบะปั๊บ2,900,000เราตะกี้แล้วก็จักรพรรดิเด็กก็ซีบะบอมไปนะอาวุธ3ดาวทั้งทีมเลยนะสำหรับฝั่งตรงข้ามนะครับทุกคนฝั่งไม่ใช่ฝั่งตรงข้ามฝั่งสีฟ้านะเกวินก็ได้ ulti ไปติด stun อีกแล้วนะอาวุธ3ดาวด้วยนะครับทุกคนแล้วก็จักรพรรดิเด็กไล่โจมตีไปนะกระบองเหล็กก็ขอเอ้าไม่ได้หมุนนะตีธรรมดาไปก็ได้นะเพราะว่ายังไงก็ติดโล่อยู่แล้วนะกระบองเหล็กของฝั่งสีแดงฟื้นขึ้นกลับมาขอหมุนหน่อยละกันนะแล้วก็ลมปาดทัตซึมากินะปอบปอบปอบ1,600,000 3 ล้านนะครับทุกคนติดโล่ไป3ตัวนะแล้วก็ดวงก็ตีทำโอ้ดวงหายนะครับทุกคนแล้วก็สะท้อนไปโบ๊ะ5,200,000 damage ติดโล่ไป4ตัว เหลือแค่ดวงตัวเดียวนะที่ยังไม่ติดโล่นะ มาใน turn ที่3นะครับเกเรลกระชุบ ulti ไป4,600,000 damage นะครับทุกคนแล้วก็นกไฟฟินิกแมนยังไม่ตายนะแล้วก็ กระบองเหล็กตายไปแต่ว่าเกิดมานะจาก passive นะแต่ว่าโบลอสยิง turn นี้จะไปเลยหรือเปล่า21 ล้านไปเลยนะครับทุกคนนอนทิ้งเต้งนะครับทุกคนสำหรับ คุณเคน สักอย่าง <laughs> อ่านสักอย่างแหละก็พลังห่างกันตั้งครึ่งหนึ่งนะครับทุกคนก็ไม่แปลกใจนะทำไมถึงแพ้นะอ่ะไปดูอีกคู่หนึ่งนะครับทุกคนก่อนที่จะไปดูรอบชิงนะครับทุกคนไป คนนี้ก็เป็นคนโป๊กเกอร์นะครับรอบนี้เป็นคน รอบนี้เป็นคุณโป๊กเกอร์นะครับทุกคน ลิ้นพันไปหมดแล้วนะก็ได้เข้ารอบชิงไปก่อนนะไปดูอีกคู่กันเลยนะ มาทุกคนก็เข้ามาสู่ในเกมกันเป็นที่เรียบร้อยนะขอปิดแอนิเมชันนะครับเพื่อความรวดเร็วนะ ด้วงฝั่งสีฟ้าได้เปิดก่อนนะ1,900,000 damage นะครับทุกคนก็ไม่มีอาวุธ3ดาวนะสำหรับด้วงของฝั่งสีแดงสีฟ้านะแล้วก็จักรพรรดิเด็ก ulti มา3 ล้าน damage นะครับทุกคนอันนี้อาวุธ3ดาวนะแล้วก็ลูกน้องไล่โจมตีไป แล้วก็ดวงของฝั่งสีแดงก็ขอเปิดตามนะครับปั๊ม2,800,000 damage นะครับทุกคนไม่มีอาวุธเหมือนกันแล้วก็ดวงของฝั่งสีฟ้าสวนขึ้นกลับมาไล่โจมตี1,600,000 damage นะครับแล้วก็คิงเอนจินมาเหมือนคิงของฝั่งสีฟ้าไม่ใส่ของความเร็วนะครับทุกคนแล้วก็ดวงต่อยไปจังหวะนี้นอนทิ้งติ้งไปเลยนะสำหรับคิงนะครับลูกน้องไอโดนก็รับ damage ไม่ไหวนะครับ แล้วก็ ดวงอันไล่โจมตีใส่เกริวกันชุบไปนะครับทุกคนอะตอมิกขอปาดหน่อยละกันปั๊บโอ้โห5,600,000 damage นะครับทุกคนแล้วก็บอลทองตีธรรมดาไปโอ้โห7 7เอ้ยไม่ใช่7 1 ล้านนะครับทุกคนแล้วก็โบลอสของฝั่งสีฟ้ายิงมาจังหวะนี้1,300,000 damage อู้แทบไม่เข้าเลยนะ <laughs> แทบไม่เข้าเลยนะดวงบอกชิวๆนะแล้วต่อยส่วนคืนกลับไปแบบนี้ดิเรียบร้อยนะ2,700,000 damage นะครับทุกคนแล้วก็พี่นำก็ต่อยธรรมดาไปนะ แล้วก็ไอ ตัวอะไรนะนานฟ้าตีธรรมดาไป10,000 damage นะสะท้อนมา30,000นะ ดวงอสุราคาบุโตะก็ต่อยคืนกลับมา1,900,000 damage นะครับทุกคนแล้วก็ไล่โจมตีไปนะสำหรับไอจักรพรรดิเด็กนะครับทุกคนแล้วก็ดวงอสุราโมโตต่อยมาจังหวะนี้2,800,000 damage นอนเทงเต้งไปแล้วนะสำหรับฝั่งสีฟ้านะครับทุกคนก็เป็นคุณ คัมแบ็ก คัมแบ็ก <laughs> ก็เป็นคนที่ชนะไปนะพลังก็ไม่ได้ห่างกันมากนะครับแต่ว่าคนหนึ่งมีคอเกริวนะส่วนอีกคนก็เป็นคอปูบอมนะครับทุกคนไปดูในรอบชิงชนะเลิศกันเลยนะครับทุกคนไปกันเลยนะ มาทุกคนก็เข้ามาสู่รอบชิงชนะเลิศกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ เป็นคุณคัมแบ็กกับบ็อกเกอร์นะดวงของฝั่งสีแดงนะของคุณคัมแบ็กได้ ulti ไปก่อนนะครับอาวุธ2ดาวนะแล้วก็เกเรลกระชบก็ได้ ulti ส่วนคืนกลับมานะ3,400,000 damage อาวุธ3ดาวนะครับส่วนบอลทองก็ติดโล่ไปเป็นที่เรียบร้อยนะแล้วก็อาซุระโมโตไล่โจมตีไปนะ3,400,000 damage นะครับทุกคนแล้วก็เกเรลกระชุบของฝั่งสีแดงนะของคุณคัมแบ็กก็ได้ ulti ไปเหมือนกันแต่ว่าเป็นแค่โล่เอ้ยเป็นแค่ item เฉพาะ1ดาวนะครับเอ้ย2ดาวนะครับทุกคนแล้วก็โบลอสยิงมา4,200,000 damage นะครับจะสะท้อนไปเท่าไหร่นะครับทุกคนแต่ว่าดวงขอ ต่อยไปก่อนนะ3,200,000 damage โอ้โหสะท้อน21ล้านนะตะกี้21ล้านหรือ2,100,000นี่แหละผมแต่ว่าผมว่าน่าจะ21ล้านอุ้ยแต่ว่าระเบิดมาระเบิดใส่ฝั่งสีแดงนะแต่ว่าโดนด้วงสะท้อนไปติดโล่ม4ตัวนะครับของฝั่งสีฟ้านะครับทุกคนเฮ้ยมีลุ้นอยู่นะเนี่ยทุกคนแต่ว่าจักรพรรดิเด็กขอ ulti มา2,800,000 damage นะติดโล่ทั้งทีมเลยนะครับทุกคนเวอร์มากนะสำหรับจักรพรรดิเด็กนะเป็นตัวดีมากๆนะแล้วก็เกมวินก็ขอ ulti หน่อยละกัน ลูกเตะพายุสลัดตันไป1,500,000 damage แล้วก็ลูกน้องไล่โจมตีไปนะ กระบองเหล็กก็มาขึ้นมาปั่นนะครับทุกคนแล้วก็ปั่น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 กระบองเหล็กมันแพ้ meta ของเกลิวอยู่แล้วนะเพราะว่ามันติดโล่นะครับทุกคนได้ปั่นแค่โล่นะแล้วก็ดวงก็ได้ต่อยธรรมดาไปนะครับทุกคนแล้วก็ลูกน้องของ ไอ้จักรพรรดิก็ได้ไล่โจมตีไปนะ มาใน turn ที่2นะครับโล่ก็หายกันเกือบหมดแล้วนะ ด้วงอสุราโมโตต่อยไป2,900,000 damage ติดโล่อีกแล้วนะสำหรับโบลอสนะครับทุกคนแล้วก็เกเรลกันชุบของฝั่งสีแดงก็ได้เปิด4,800,000 damage นะตะกี้ไอ้นี่นะ เจ็บคอไปนิดหน่อยนะครับแล้วก็สุราโมโตต่อยไปอีก2,400,000 damage นะครับทุกคน เกเรลกระชุบก็ขอ ulti ส่วนขึ้นกลับไป2 ล้าน damage นะ ผมอยากได้มากนะสำหรับด้วงนะแต่ว่าตั๋วไม่พอนะอะตอมิกปาดไป3,400,000 damage นะครับทุกคนแล้วก็โบลอสก็ยิงด้วงโอ้โห เต็ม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 คาราเบลนะครับทุกคน4,200,000 damage จะโดนสะท้อนไปแล้วก็ จะติดโล่หรือเปล่าแต่โดนต่อยไปก่อนตายไปก่อนนะโดนสะท้อนไปด้วงของฝั่งตรงข้ามเกือบติดโล่นะครับทุกคนแต่ว่าฟินิกแมนได้ตีธรรมดาด้วงจะติดโล่หรือเปล่าด้วงยังไม่ติดโล่นะครับ บอลทองไม่ได้ออกนะพี่ดำก็ไม่ได้ออกแต่ว่าจักรพรรดิเด็กได้ ulti มา14 ล้าน damage นะครับทุกคนเหลือแค่3ตัวนะเหลือด้วงอะตอมิกแล้วก็ฟินิกแมนเท่านั้นนะแต่ว่าเกวิน ulti ไปเรียบร้อยนะครับสำหรับด้วงนะติด stun ไปนะแต่โดนสะท้อนไปเฮ้ย เวอร์ จะไหวจริงหรอ แล้วก็ลูกน้องไล่โจมตีไปนะอุ้ยโดนสะท้อนเอ้ยเหลือแค่ด้วงเฮ้ยด้วงกับด้วง เฮ้ย เอาดี ด้วงของฝั่งสีแดงแบบ ไอ้นี่มากเลยนะทุกคนถึกมากเลยนะ แล้วก็จะเป็นตัวแบกได้ดีหรือเปล่าสำหรับด้วงนะฟินิกแมนก็ฟินิกดิ่งเวหาไปนะครับจังหวะอุ้ยแต่ว่ายังเหลือกระบองนะครับทุกคนลืมเห็นกระบองเหล็กนะเพราะว่ากระบองนอนอยู่ไงตะกี้ปั่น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 มาปั่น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 ติดโล่หรือเปล่าเรียบร้อยนะครับทุกคน เกือบไปแล้วนะครับฝั่งสีฟ้าก็เกือบไปแล้วนะถ้าไม่มีกระบองก็ได้ลุ้นอยู่นะครับคนก็เป็นฝั่งคุณโป๊กเกอร์นะครับได้แชมป์ไปนะครับสำหรับสัปดาห์นี้นะก็จริงๆผมก็ไอ้นี่มานานแล้วนะ มันก็มีมานานแล้วแหละสำหรับศึกดวลข้ามเซิร์ฟนะแต่ว่าไม่ได้ทำนะครับทุกคนส่วนผมก็ไปตั้งแต่รอบ32ทีมแล้วนะ <laughs> เจอกับคนนี้นะมีกระบองเหล็กมีด้วงนะครับก็นอนทิ้งเตี้ยงนะไม่รู้ว่าเข้าเซิร์ฟไหนนะครับแต่เขาอันดับที่11นะครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับทุกคนก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับใครที่กดแล้วก็ขอบคุณมากๆนะครับส่วนใครที่ยังไม่กดก็ฝากทุกคนกดกดกดให้ผมด้วยนะครับทุกคนก็ใครที่มีคอมเมนต์อยากสอบถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้ล่างคลิปได้เหมือนเดิมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนบ๊ายบายไว้เจอกันในคลิปใหม่คลิปหน้านะครับจะเป็นคลิปอะไรก็ฝากทุกคนกดติดตามไว้ด้วยนะครับบ๊ายบายครับ